โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมเรามาอยู่กันใน FIFA23 Career Mode นะครับผม ซึ่งใน Career Mode ครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้สร้างนักเตะที่ชื่อว่าแดเนียลไนกี้นะครับผม นักเตะคนนี้เนี่ยเขามีที่มาที่ไปนะครับผมก็คือเขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีพ่อเนี่ยเป็นชาวอังกฤษแต่มีแม่เนี่ยเป็นชาวไทยนะครับที่เกิดที่กรุงเทพมหานครเขตห้วยขวางนะครับผม เป็นตุเป็นตาไหม นะครับผมเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้เนี่ยเป็นลูกครึ่ง อังกฤษไทยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้ไปเติบโตอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับที่เมืองลอนดอนนะครับผม
Wow.
ซึ่งในปี 2004 นะครับผมในเดือน มกราคมวันที่ 4 นะครับเขาได้เกิด ที่เมืองไทยนะครับแต่ เขาดันไปเติบโตที่อังกฤษนะครับผมเพราะว่าคุณพ่อเขาเนี่ยอยากให้เขาจะ speak English ได้คล่องกว่าspeak ไทยนะครับผมเพราะ speak English นี่ก็ค่อนข้างจะเป็นสากลของ โลก แดเนียลไนกี้เนี่ยก็เลยได้ไปเติบโตที่ประเทศอังกฤษและก็ได้มาเที่ยวที่เมืองไทยบ่อยครั้งยามว่างในช่วงปิดเทอมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วในระหว่างที่แดเนียลไนกี้เนี่ยได้เรียนอยู่แดเนียลไนกี้ได้เข้า academy ทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง ในเมืองลอนดอนนะครับผมซึ่งทีมนั้นก็คืออาร์เซนอลนั่นเองนะครับผม แดเนียลไนกี้เนี่ยได้เข้า academy ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 8 ขวบนะครับผมจนในตอนนี้อายุ 19 ปีนะครับเขา มีโอกาสได้ขึ้นทีมชุดใหญ่ในชุดของมิเกลอาร์เตต้านะครับที่เป็นคนคุมอยู่เดี๋ยวจะมาดูกันว่าใน story ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ โอเคเดี๋ยวมาเรื่องนี้ก่อน เป็น World Class เล่น4 นาทีพอนะครับผมค่าเงินเป็นปอนด์นะครับ ค่าเงินของท่านของอังกฤษโอเค เนี่ยนะครับก็จะเป็นแคมป์ฝึกของทางอาร์เซนอลนะครับแลมเดลวูโยซาก้าโอ้โห
All right, guys, come in.
ใครวะเนี่ย
You will have noticed some fresh faces here.
นี่ครับ
Today marks the first steps towards joining the first team. Now, it can be a long road.
เขาพูดอะไรวะ
Make them feel welcomed, yeah? Nice.
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ครับผมฟังไม่ออกนี่ครับแดเนียลไนกี้นะครับผม
Down to you.
อ๋อมีการมาพูดคุยนะครับทางของผู้ช่วยของมิเกลอาร์เตต้าที่เป็นเลขาส่วนตัวนะ นี่โอ้ยไอ้เหี้ยยังหล่ออ่ะเฮ้ย
Wow.
อะไรอะเปาโลเดเบล่าไป โรม่า อ๋อผมลืมไปครับแดเนียลไนกี้เนี่ยมาในตำแหน่งกองกลางนะครับเดี๋ยวขอ pass บอลก่อนแล้วกัน นะครับผม session นี้เราจะขอเป็นการซ้อมในเรื่องของการ pass บอลนะครับ นี่ครับซ้อมคู่กับ พี่จอจินโย่นะครับเป็นรุ่นพี่ในทีมนะ เราก็จะค่อนข้างเก่งๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งจะได้มีโอกาสขึ้นชุดใหญ่มาพิสูจน์ตัวเองนะครับผม เปลี่ยน active ไป โอเค ตอนนี้ก็ซ้อมไปก่อนนะแดเนียลผมก็จะพยายามคิด story ขึ้นมาให้มัน ค่อนข้างที่จะมีสมเหตุสมผลบ้าง แม่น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 โอเค ผ่านช่วยเหลือครับสำหรับ session นี้ของแดเนียล ตรงนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นทางด้านของ อะไรดีใส่อะไรดีอะเอานี้แล้วกัน อะไรไม่รู้อะแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเรา <laughs> รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเราเดี๋ยวเรามาเอาอัพการ pass ก่อนเลยดีกว่านะครับ short pass long pass vision แล้วก็มีการยิงประตูนิดนึงนะครับผมเพราะว่าแถว2เราต้องดีนะครับสมมติ long shot โอเคแล้วก็มีการเลี้ยงบอล นะครับ dribbling ball control นะ โอเค อ๋อนี่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่วง pre-season นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษไม่มีชื่อไทยหรอจริงๆเนี่ยผมก็ไปเดคือชื่อไทยเนี่ยมันควรจะอยู่ชื่อกลางเว้ยแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันสามารถตั้งชื่อกลางได้ไหมนะ ผมตั้งแค่ชื่อนามสกุลนะครับผมซึ่งชื่อกลางผมก็ คิดไว้แล้วนะครับผม ชื่อว่า ThepThong ครับตามชื่อช่องผมเลย <laughs> ชื่อว่า ThepThong แดเนียล ThepThong ไนกี้ไม่ได้เข้าเฮียอะไรกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวซ้อม session นี้ก่อนนะครับผมมันจะไม่ดีเท่าไหร่วะซ้อมครั้งนี้ <laughs> ไม่เป็นไร เท่าไหร่เท่านั้นครับ โอเคครับเกมแรกครับเราได้รับโอกาสจากอาร์เตต้านะครับให้ลงเป็น กองกลางฝั่งซ้ายนะครับพบกับนาโปลีอาร์เซนอลนำอยู่ 2-0 นะครับเราได้รับโอกาสในช่วง10 นาทีสุดท้ายนะครับ โอ้ยมาแล้วเดบิวต์เกมแรกครับของแดเนียล ไนกี้นะครับผมเฮ้ยไอ้เฮียโอ้ได้เปิดมุมเลยเหรอเล่นสั้นเล่นสั้น โอเค หัวพี่ สวย ขอล็อกใส่ก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บโอ้โหโทษพี่ ต้องตามครับเราเสียบอล ตัดเกมโอเค โอ้โหเฮ้ยตัดแล้วยังไม่ได้อยู่เราต้องคอยเชื่อมเกมให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวทำไมไปไปมากูเหมือนกูเป็นกองหน้าเลยเนี่ยกองหน้าไปไหนเนี่ย โอเค ผมวิ่งมาวันนั้น โยนข้ามไปฝั่งนู้น เอาได้อยู่ใส่สกอร์ดิโอ้โหเกือบครับเกือบมีส่วนร่วมในการทำประตูนะ วิเริ่มมาผมไม่ได้เป็นคนเปิด ลูกเตะมุมเลยวะลูก set piece นะครับ จะล็อกโยนอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเดบิวต์เอา assist เลยไหม อันนี้ไม่ได้ assist นะครับผม แต่ว่าเรามีส่วนร่วมในการทำประตูนะฮะ ไอ้ผมควรจะกดดูท่าดีใจด้วยนี่ว่า เปิดสวยครับลูกนี้แดเนียลไนกี้ ส่งมา อุ้ย ส่งมาครับรอเกมสวนกลับ โอ้ไม่ได้ว่ะ ได้อยู่ แทงช่องไปเลย สวยมากครับลูกนี้ แทงสวยมาก ยังไงเคซุสโอ้ยไม่ได้ assist แรกว่ะ โอ้เตต้าบอกดีแล้วครับ เงียบโหรับบอลมาเปิดเองเลยโคตรหล่อเอ้ยหล่ออะ ตรงนี้โค้ชอ่ะ ยัง โอ้โหเฮียส่งคืนกูอย่างนี้ แฟนบอลเสียดายอ่ะ โอเค เกมแรกถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มีโอกาสนิดนึงนะครับ มีโอกาสได้ครอสเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำประตูนะครับอาร์เตต้าน่าจะเห็นแววแล้วว่านี่มันโอซิลคนใหม่นี่หว่าโอ้โหพูดคุยกันกับใครเนี่ย ไม่รู้ <laughs> ใครอ่ะ ไม่รู้จักเหรอ โอเรตติ้ง 5.9 นะครับผมเล่นไป 9 นาทีนะพาสำเร็จ 4 วิ่งไป 4 โลเฮ้ยเพียแป๊บเดียววิ่งไป 4 โลนะ tackle 1ครั้งโอเค โอเคครับ นัดแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็เราก็มีแต้มนะเรามา up skill ของเราด้วย โอเค เดี๋ยวเรามา up เรื่องของ stamina นะครับผม ต้องฟิตเราต้องมีวิ่งขึ้นลงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ passing นี่เป็นสิ่งสำคัญนะ โอเค ปรับเรื่องโค้งๆหน่อย เปิดแบบโค้งๆหน่อยเดี๋ยวเราซ้อมกันก่อนนะครับ ซ้อมก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะซ้อมการยิงประตูนะครับ เราเนี่ยจะต้องมีโอกาสที่จะได้ยิงแถวแถว2นะครับผม อย่างแบบมาร์ติโนเดกาดอย่างเงี้ย โอเค กองกลางที่ดีนะครับ จะต้องมี skill การยิงด้วยนะ จะส่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสทองเนี่ย เราต้องทำให้ได้นะครับผม โอเค ไอ้เหี้ยไปไหนแล้วนะเฮ้ย ได้ F เลยไม่ผ่านหรอไม่เป็นไรครับ ได้แค่ไหนแค่นั้นครับ โอเคครับต่อมาเจอกับโรม่านะครับผมโอ้โหไม่ได้ลงครับนัดนี้ อันนี้อาร์เตต้าไม่ได้ให้โอกาสเรานะครับ ครับนัดนี้เราไม่ได้รับโอกาสจากอาร์เตต้าครับเจอกับโรม่านะครับ ทีมก็ชนะไป 1-0 นะครับผม โอเคในนี้เจอเอซีมิลานครับต้องมาลุ้นนะครับว่าเราจะได้รับโอกาสหรือเปล่าครับ ได้ลงในช่วง10 นาทีสุดท้ายนะครับในตำแหน่งเดิมเลยนะครับคือ กองกลางฝั่งซ้ายนะครับ ลงไปแทนกับลูกพี่จอร์จินโญ่ของเราโอเค มาแล้วไอ้หนุ่มแดเนียล เดี๋ยวนี่โอเค โอ้โหจะให้ตัวนี้ผมกดแรงไป แดเนียลเอาใหม่พวก มาโอเค แทงไปโอ้โหจะแทงให้ตัวนู้น ได้อยู่สวยมากลูกนี้ จบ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 เลยอ่ะไอ้เหี้ยจบเลย จบเลยมึงไม่ยิงเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงกะเลี้ยงเข้าประตูเลยไม่ได้ไอ้สัตว์ อุ้ยโอเค ไอ้พวก โอเค เฮ้ยเอ้าโอ้ยเกือบแล้วครับผมเสียบอลนะครับ ไปเสียบอลหน้าประตูนะครับไม่ได้ครับแบบนี้ เสียบอลในกรอบนะครับ อู้แทงสวยมากครับใครวะเนี่ยโคคูเรย่าวะเนี่ย ผมว่าใช่ว่ะ โอ้โห คูเรย่าไปไม่ได้ครับเราไม่ได้ไป support เพื่อน โอเคครับ เดี๋ยวเนี่ย ออกขวามาโอ้จ้าเฮ้ย อะไรอ่ะ ต้องมีเหลืองย้อนหลังมาอย่างเงี้ย โอ้ แล้วแม่งผมเป็นคนที่ตัดเกมไม่เป็นเลย กองกลางผมเข้าบอลไม่เป็นเลยเกมเนี่ย โอ้ยเกือบโดน น่าจะรอดอยู่ ไม่เชื่อแม่งเอาประตูมาด้วยเนี่ยละโอกาสทองผมละ โอกาสทองของแดเนียลแล้วโอ้ยไม่ถึง ได้ดิ โอ้โหจะส่งคืนกูมาทำไมอ่ะ เติมดิพวกเติมดิ พวกไม่เติมอ่ะ โอ้โหจบที่1-0นะครับเกมนี้เราไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่นะครับ ได้ลงมาใน10นาทีสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่ายังได้รับโอกาสจากมิเกลอาร์เตต้าอยู่นะ โอเค เพื่อนๆก็มาแสดงความดีใจนะครับ เรตติ้ง 5.8 นะครับผมพาสบอลสำเร็จ8ครั้งอุ้ยรอบนี้วิ่งไป5โลวิ่งเยอะอยู่นะ เล่นไป11นาทีนะครับผม tackle ไม่ผ่านเลย ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ย อาจจะต้อง ขออาร์เตต้าย้ายนะครับผมไม่ย้ายเขาเรียกว่าขอ ให้ไปยืมตัวไปในลีกสำรอง อะไรประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เพราะว่า สำหรับลีกสูงสุดเนี่ย มันอาจจะยังใหญ่ไปสำหรับเรานะ สำหรับแดเนียลนะครับผม โอเค มาเรามาซ้อม session นี้กันดีกว่าเป็นการยิงกับการพาสบอลนะครับ อันนี้เป็นการแทงช่องให้เพื่อนนะ ให้เพื่อนวิ่งเลี้ยงลายไป โอเคสัตว์โอเคได้ อุ๊ยสวยมาก สวยมากโอเคได้ A ผ่าน โอเค การซ้อม session นี้ถือว่าเราผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคมีแต้มไป up นักเตะเราแล้ว เดี๋ยวจะเป็นการเลี้ยงบอลนะบอล agility dribbling แล้วก็การยิงประตูหน่อย volley เหรอ เป็น long shot แล้วกันโอเค ครับเดี๋ยวเราไปดูนัดถัดไปนะครับว่าอาร์เตต้าจะให้โอกาสหรือเปล่านะโอ้เป็นนัดเปิดสนามแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเราซ้อมก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านัดเปิด สนามเนี่ยเราจะได้รับโอกาสหรือเปล่านะฮะ ผมขอเป็น อันที่ซ้อมไปแล้วก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาซ้อมบ่อยๆมันก็เบื่อนะครับ มันจะไม่มีอะไรทำเอาได้ up มี skill up ต่อ shooting หน่อย long shot เลยแล้วก็ pass บอลนะครับเป็น cross โอเคได้รับโอกาสครับ เป็นกองกลางฝั่งขวานะครับผมว่าเปิดสนามเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยดิ มาครับเป็นการเดบิวต์เกมแรกในลีกของเจ้าแดเนียลไนกี้นะครับผม นักเตะไทยอังกฤษครับคือเราก็ยังได้ลงในตำแหน่งที่เราถนัดนะ เราไม่ได้ลงในตำแหน่งที่เราไม่ถนัดเลยนะครับเราต้องทำให้อาร์เตต้าเห็นนะครับว่าเรายังเป็นดาวรุ่งไฟแรงที่เหมาะที่จะอยู่กับทีมในฤดูกาลนี้นะครับ โอเค โอเคเชื่อมกับแบ็คครับ มาสวย สวยมาก คืนก่อนไหมพวก เปลี่ยนฝั่งมาครับสวยๆเลยโอเค โอ้โห โอ้โหโดนตัดบอลไว้ก่อน เงินบอลถึงผมเนี่ยอันตรายนะบอกเลยอันตรายเอาชิปหายแล้วโอ้ยลำเร็วสวยจัด มาพวกโอเค เล่นง่ายๆก่อนครับ พยายามเชื่อมเกมกับเพื่อนนะครับผม เปลี่ยนฝั่งมาถึงไหมโอ้ไม่ถึงว่ะ รีบเปลี่ยนไปหน่อยครับ เอาชิปหายแล้วแมนโดได้สายโอ้โห แรมเดลไว้ใจได้ครับ แรมเดลยังไว้ใจได้อยู่ โอเค เปลี่ยนฝั่งมาครับสวยๆเลยลูกนี้ สวยมากครับโอ้ยเปลี่ยนฝั่งสวยมากลูกนี้ โอ้ยเกือบครับผมเมื่อกี้ถือว่าสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีเลยครับโอ้โหแล้วได้รับ เกียรติเปิดบอลด้วยครับ เปิดมุมครับ โอ้โหเสาแรกครับไม่ได้ครับ มาขอใหม่ โอ้โหเฮียแม่งไม่เปิดซ้ายเรา โอเค มานี่ โอ้โห พยายามจะแหวกไปเองครับ โดนตัดก่อน ชิบหายถ้าโดนตัดเสียประตูนี่ความผิดกูล้วนๆเลยเนี่ย ไปครับ เป็นบอลบูของเราแล้วครับ ไม่กลางฝั่งหนุนไม่ขึ้นมาช่วยเพื่อนเลยอ่ะ แล้วมันไม่มีตัว support อ่ะ โอเคครับ โอเคเล่นง่ายๆกับปีก่อน โอ้โหเกือบ ให้มาโอ้โหหมดเวลาครับโอเคครับนัดแรกนะครับก็เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับผม ก็ถือว่ามีโอกาสได้ โชว์ผลงานนิดนึงนะครับให้กับอาร์เตต้าได้เห็นซึ่งเราก็ยังไม่รู้อนาคตเลยครับดูครับ ลดเรื่อยๆเลยครับผม manager rating นะครับ ลดเอาเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับว่าเดี๋ยว part หน้าเราจะมาดูกันว่าอนาคตของเจ้าแดเนียลไนกี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับจะได้อยู่กับอาร์เซนอลต่อหรือจะถูกปล่อยยืมไปในลีกรองนะครับผมเดี๋ยวจะมาติดตามกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และผมก็เพิ่งได้กลับมานะครับถ้าผม คลิปยังไม่ค่อยดีเนี่ย จะสัญญาเลยนะครับว่าจะพัฒนาต่อไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม